บอกชอบจังเลยหุ่นอัพมาอัพมามันเล่นได้ เออคำว่าเล่นได้มันก็เล่นได้แหละใครๆก็กดเล่นได้ก็แค่กดเข้าไปเล่น
チーム編成に合わせて
แต่ถามว่ามันเล่นแล้วมันอยู่รอดได้ไหมดีกว่า
最終準備をどうぞ。
เออ เอาไปเลย กดไปดิดับเบิลเซต้ากดไปเลยใจเปล่า <laughs> นั่นแหละ เออ เหลือคนเดียวละ อีกคนรออะไรวะ ซาซาบิเปลี่ยนเรียบร้อย เอาดิ นิว กดไปเลย เออ นั่นแหละ <laughs> ไงเล่นได้แต่มันจะสู้ได้ไหมนั่นแหละ เออ หุ่นตัวไหนก็เล่นได้ทั้งนั้นแหละ แต่มาถามว่ามันสู้ชาวบ้านได้ไหมอ่ะ เออ นั่นก็อีกเรื่องนึง
時間だよ。
มันอยู่ที่จำนวนคอร์สด้วย
モビルスーツ
เออ คอร์สหกร้อยมันสูงเกินไป เออ ซุปเปอร์อยู่ได้แค่ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นแหละ กับจะเล่นเป็นทีมอ่ะ เออ มันได้อยู่ แต่ถ้ามาเล่นเดี่ยวอ่ะ มาเป็นภาระคนอื่น ว่าอย่างน้อยถ้ามันบินได้มันจะรอด แต่มันบินไม่ได้ไง
じゃあ作戦開始。
เอ้ย มีใครจะโดนไฮเมก้าไหมนะ นิวกันดั้ม ดับเบิลเซตา ซี วัน แล้วก็นิว ไอ้นี่แม่งรู้ก่อน ยังว่าอยู่เห็นมันหันมานะ กูไม่เข็ดไป กูจะชาร์จใหม่ มีปัญหาอะไรไหม เรียบร้อย บึมบึม อ่ะ เสา อืม ตันแล้ว ยิงแล้วโว้ย โอ้ไปเด้ เนี่ย บูทมิสไซล์เนี่ย มันยากตรงไหน ฟันเลย เออ ฟันลำอีก แม่เจ้า อุตส่าห์กูเข้าให้
敵のモビルスーツ
สิ่งที่ทำคือฟันลำ กูตายแล้ว
味方がやられたよ。
อืมคอไฟเตอร์ชัดๆ อืม ฟันดิฟันไปเลยเออ ลำอีกละโอ้ยจะลำอะไรนักหนา เอาไปเอาไปเอาไป
まだまだ
จังหวะจะเสียเพราะมันลำเนี่ย ตัวอะไรอยู่ข้างบนวะ อ๋อ โล่แตกแล้วโล่แตกแล้ว ช้าไปสินะ ปิวโอ้ยังอุตส่าห์ได้อีก เออ นิวกันดั้มสี่วันด้วยโอ้ยเฉียดไปนิดเดียว นี่ระยะบีมไม่ถึงเนี่ย
味方がやられたよ。
ไอ้นี่มันจะยิงต่อไป
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เออ ยึดฐานเลยเลย
中継地点制圧したよ。
อืม อืม กูเป็นหุ่นเหลืองใช่ไหมเนี่ย แหมดูยังก็หุ่นเหลืองชัดๆนิวประธานนิวเออนี่ไงช้านัก <laughs> โอโล โล <laughs> อิวเรียบร้อย อีฟ้าหมอกควันเอ้ย สีวานเอามันล่วงจากฟ้าเอามันล่วงจากฟ้าเอามันล่วงจากฟ้าเดี๋ยวว่าช้าจังพวกมึงเนี่ย เมลี่ลูดไปเลย บึ้มเรียบร้อยตาย ดูภาพกีฬามันๆครับภาพกีฬามันๆ ตายซะแล้ว เอาละรอเขาเกิดฐานละ เฮ้ยเผื่อมันตันเว้ยบ้านอย่า <laughs> ระแวงว่ายิงแล้วมันตันมากเลย ไม่เกิดเลยว่ะ
敵拠点への攻撃が始まったよ。
อ๋อเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
今のところ
อืม
こっちが優勢だね。
ล่อมันออกมาโว้ยล่อมันออกมา นั่นแล้วโว้ย <laughs> บึ้มเรียบร้อย ดับเบิลเซต้าตาย ไปละ คุ้มแล้วครับใช้ชีวิตคุ้มมากเลยครับ เออเอาเถอะกูใช้ชีวิตคุ้มละ กูยิงแดงเกิดใหม่ได้ตั้งตัวนึงเนี่ย แดงตายเลย
再出撃の場所と方法を選択してね。
เอฐาน A ยึดเดี๋ยวสักพักก็คงจะมายึดฐาน E กันนั่นไงถ่วงเวลาแล้วกัน
いってらっしゃい。
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้
残り時間。
โอ้โหลงมาเยอะเกิน คนหนึ่งคน คนสามคน ปะทะโมบิสูตรหนึ่งตัวดันใจตรงกันลงไปพร้อมกันเลยนะ อ่ายังมีการกันฐานได้อยู่
味方から救援信号。
กันไม่ได้แล้ว <laughs> ก็นะคนลงไปพร้อมกันนะ
中継地点の敵が制圧。
บาซูก้าละนิวบาซูก้าละนิวเอ๋ย เนี่ยดิ้นรอเลย อืม อืม บินครบสองทีแล้วด้วยนะ สี่วันอีกโอ้โหสุดยอด
残り時間いっぷん。油断しないでね。
อืม
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
โป้ง <laughs> มึงเข้ามาเองนะเว้ยกูไม่เกี่ยว
味方がやられたよ。
อืมติดโล่อีก
結構ダメージ上がってるよ。敵のモビルスーツを撃破。味方がやられたよ。
อ่ะสี่วันอืม
モビルスーツがもう限界だよ。
味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไอ้ยาเมลีซี <laughs> มีด้วยเหรอเนี่ย
終了。私たちの勝ち。
อืม <laughs> ชนะได้ไงวะ เออ แปลกดีนะอ๋อที่สี่แข่งกับสามเออไม่ได้ดาวเพราะแข่งกับสามตายชีวิตเดียวเลย <laughs> กูอยู่นานขนาดนั้นเชียว
今回の戦闘方針
เล่นเป็นเหลืองเลยนี่มาเนี่ยแต่ว่าเซต้าก็หุ่นเหลืองสายใหม่ครับเนี่ย <laughs> หุ่นเหลืองดิ้นได้
出撃手配を行います。
เออ
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。